ครับวันนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งเมนูเด็ดอีกเมนูหนึ่ง นะครับใน มื้อนี้
บู
เป็นเมนู เมนูอั่วกบ นะครับกบกบใส่กบประมาณหนึ่งกิโล นะครับตัวนี้เพิ่นก็ คั่วลงไปนะเอาขา สับขาสับหัว
บางอันก็โตมัน
แบ่งแบ่งแยกส่วนไปแล้วนะครับตอนนี้ ตอนนี้กำลังเตรียมเครื่องอยู่
ไม่ใส่ลายดอก
นะครับแยกชิ้นน้ำมันนำ เครื่องมันมีอย่างเนี่ยเครื่องมัน ใส่ยังไงเนี่ย
ใบมะกรูดตะไคร้ กระเทียมหอม
อืม
ใส่ บักพร้าวขูดใส่น้ำน้อยหนึ่ง ปั่น
ปั่นปั่น
ละเอียดปานใดก็เลยปั่น
ซับพอ ซ้ำหนึ่งนะครับใส่เครื่องใส่เครื่องทุนแรง ใส่เครื่องปั่นเรานะครับเป็น ตัวนี้เป็นเครื่อง ที่เราเตรียมมีหยังล่ะ เครื่องมีหยังก่อนเนี่ย
ตะไคร้ใบมะกรูด
อืม
หอม แห้งกระเทียม
ปั่น
พริกแกงช้อนหนึ่ง สีสัน
ใส่พริกแกงก็ไปนำ ปกติสูตรโบราณน่าก็จะฟากเอา ตัวนี้มันเป็นสูตรสมัยใหม่
สูตรโบราณฟักเอา
ปั่นเอานะครับ
โอ้ย
ใส่เครื่องปั่น
ละเอียดดีเป็นยังแล้วล่ะ
ดีหอมนะครับเครื่องมัน นี่นี่เผาน้ำด้วยเนาะ
ใส่เผาน้อยหนึ่ง
ใส่เผานิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเราเฮ็ดแบบ สูตรเข้มข้นนะครับสูตรเด็ด เฮ็ดกินเองนะครับ
เจ้าบังเลย
แล้วอีกนะครับเทื่อสุดท้ายแล้ววัน การเตรียมเครื่องเครื่องอัวนะครับเพื่อเครื่องอัวมัน หอมนะครับ แต่ขนาดพระท่านได้เป็นเนี่ยพระท่านได้สุกเนี่ยก็หอมแล้ว
ใส่บักพร้าวให้มันหอมมัน <laughs> น้อยหนึ่ง ใส่ได้ดอก
ปั่นแล้วนะครับตอนนี้เป็นขั้นตอน ปั่นเครื่องปรุง มี มีส่วนผสม ก็คือเศษกบนะครับขากบ ส่วนที่เรา เอาออกจากตัวเศษอัวนะครับตัวนี้ แล้วก็มีเครื่อง เครื่องปรุงนะครับ มีหอมกระเทียม
อย่าลืมกินกลาง
มะพร้าว ยัง เครื่องปรุงรสนะครับใส่ นี่เฮ็ดว่า เฮ็ดขนาดหนึ่งกิโลนะครับกบหนึ่งกิโล
เขียน
หนึ่งสองสามสี่ห้าโต ห้าโตโลนะครับ
เกลือ เกลือ
ใส่เกลือพอประมาณนะครับประมาณ
ผงนัว
เครื่องช้อนโต๊ะ ชูรส หนึ่งช้อนชา
ยังอีกบ่
อีหยังตัวนี้
ผงปรุงรส
ผงปรุงรสเข้าไปอีก
คนกันเด้อ
เครื่องช้อนโต๊ะ
คนบาด
คนให้เข้ากันนะครับ เครื่อง เข้มข้นแห้งครับ หอม เป็นตาแซ่บอยู่ อันนี้เป็นเมนูเด็ดอีกเมนูหนึ่งนะครับ อาหารอีสานเราครับก็คือ อั่วกบ
โอ้โหนัวหรือบ่ เดี๋ยวสิเอา อัดได้บาด โอเค
ขั้นตอนการสุดขั้นตอนสุดท้ายป่ะเนี่ย ขั้นตอนการ เอาเครื่องนะครับยัดเข้าใน ตัวกบนะครับเป็น กบอัว
เฮ็ดอีหลีเฮ็ดง่ายติเล่นแป้งแป้งจนเบิด
เอานะครับขั้นตอนตัวนี้นะครับเนี่ย เอาถุงนะครับตัดอ่าส่วนถุงไปนะครับเป็น เทคนิค อีกเทคนิคหนึ่งนะครับ
โอ้หลุดหลุด
ไม่คั่วกระบังนะครับไม่คั่ว นะครับเอาใส่แล้วก็บีบลงไปนะครับ กบอัว เบิ่งแล้วโอ้ น่ากินดีๆนะครับ กบตัวกำลังงามนะครับมาเฮ็ดเอว ได้ไปแล้วหนึ่งตัว
อ้วนอ้วน
ตัวที่สองบาทนะ โอ้ เมนูเด็ดนะครับ
ใส่บ่ได้ใส่มือเอาเนาะ
อาจจะ
ปากมันเจาะ ปากกบ
บ่ครบขั้นตอนบันไดนะครับพี่น้องก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ แม่ครัวเพิ่นไปตอบคอมเมนต์ให้ เพื่อ เป็นการเรียนรู้นะครับสำหรับแม่ครัวใหม่ เมนูนี่ก็ เป็นช่วงฤดูกาลนะครับก็ยังค่อยได้เฮ็ด บ่ค่อยมีนะครับบ่ค่อยมีประจำ เมนูกบเพราะว่ามัน
โอ้ตัวใหญ่แฮง
มันเฮ็ดยากนะครับต้นทุนสูง
เฮ็ดคันยัดหลายมันสิบ่สุกตัวใหญ่ ธรรมดามันตัวนี้น้อยตาหักตาหัก
ถ้าแม่นเฮ็ดขายก็
ลุบ
เออ สิไปทางรูปหมดแล้วนี่ ตัวนี้เราเฮ็ดกินนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ พ่อค้าแม่ขายก็จะบ่ค่อยได้เฮ็ดไปขายนะครับเพราะว่ามัน ต้นทุนมันสูงนะครับตัวนี้แต่ว่าเราเฮ็ดกินในครัวเรือนเรานี่ เป็นเมนูที่เด็ดอีกเมนูหนึ่ง ครับได้สองตัวแล้ววัน ตัวที่สาม พ่อบ่ละเครื่องบัด
ถ้ามันเหลือเอาไปยัดใส่ดอกแค่แล้วก็นึ่งก็ได้
เฮ็ดอีกได้ได้หลายเมนูนะครับส่วน
ถ้ามันเหลือ
เครื่องนะครับเป็นเครื่องอัวกบ
บ่ได้ใส่ บ่ได้ใส่พริกมันแดงเพราะว่า เด็กๆชอบกิน
ปกติก็เห็นให้ผู้ใหญ่กินก็ต้องเอารสจัดๆแหน่จักหน่อย ตอนนี้เอารส
กลาง
กลางกลางกลาง
ให้เล็กหน่อยกินน้ำ
อ่อนเผ็ดแหน่จักหน่อย ตัวสุดท้ายแล้วบ่
ตัวสุดท้ายแหละ ตัวที่เหลือก็
ได้อันนี้อยู่บ่นี่ได้ ได้เก็บไว้อยู่บ่รึปิ้งได้เลยบ่
<laughs> วิ่งกินเที่ยง
อืมอืมกินเที่ยงจักหน่อยนี่แหละ ความหิวข้าวอยู่ นะครับ ฝากพี่น้องเฮานะครับเบิ่ง คลิปนี้แล้วอย่าอย่าลืม
เบิ่งปีกบัด
นะครับกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนำ นะเพราะว่าสิเฮ็ดคลิป
ถ้ามันเหลือก็
ใหม่เรื่อยๆอยู่
มันเหลือก็
โอ้แซ่บๆครับบาดนี้แล้วล่ะ เมนูอั่วกบ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง แต่ละบีท้องมันก็ได้ น่ากินบ่ อู้ขาโอ้ย ปาดเครื่อง คักอีหลี อืมชิมเบิ่งก่อน อืม สูตรยายก่อนรสชาติดีเลยเด้อ อืมอืม เด็ดอีหลีครับ อืมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ อืมคลิปนี้ อืมแซ่บครับ จบเพียงแค่นี้ครับ